สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมนะครับ จะพามาชม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจัมโบ้นะครับ นะครับ ซึ่งทางสวนได้มาลงปลูกนะครับ ไว้แล้วก็ได้ทำการ บำรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะ เอาไว้ให้ได้ลำเยอะๆนะครับ นะครับ ดูลำค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ กินหน่อสดนะครับ ให้หน่อใหญ่ นะครับ รสชาติจะ หวานมันนะครับ สามารถที่ปอกแล้วกินสดได้เลยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือลุงลุงป้าป้านะครับ ที่เป็นโรคเกาต์นะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ เนื่องจากทางสวนเอาไว้ลำนะครับ ก็ ลำอาจจะ ไม่ใหญ่นะครับ เท่าที่ควรนะครับ ซึ่ง ลำเขาเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะครับ ปีหน้านะครับ ทางสวนก็จะขยายนะครับ ขุดเง่านะครับ ขุดเง่ามา ชำลงถุงชำนะครับ เราก็จะ ไว้นะครับ กอหนึ่งก็จะไว้ให้ลำ จะเลี้ยงไว้ให้เป็นลำโตนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณกอหนึ่งก็ สี่ห้าลำนะครับ แล้วก็ได้ทำการตอนกิ่งไว้นะครับ ตอนนี้รากออกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็พี่หลายๆท่านนะครับ ได้ทำการติดต่อและสั่งจองนะครับ ทั้ง อ่า หน้าเพจแล้วก็ทั้งที่พี่ๆที่เข้ามาชมที่สวนนะครับ แล้วก็ถูกใจนะครับ แล้วก็ได้ทำการสั่ง สั่งจองไว้นะครับ ซึ่งปลายเดือนกุมภานะครับ ทางสวนก็จะ นำกิ่งทั้งกิ่งตอนและ เริ่มขุดนะครับ เง่าไปลงถุงชำนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นนะครับ เวลาที่เรา น้ำใส่ตุ้มนะครับ เราช่วงนี้อาจจะ ใส่บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากรากนะครับ เขาดูดดูดน้ำจากตุ้ม นะครับ ดูดน้ำจากตุ้ม นะครับ ยิ่ง กิ่งไหนที่มีรากเยอะนะครับ เขาก็จะดูด น้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้เราก็ ฉีดน้ำบ่อยหน่อยนะครับ นี่ครับ รากออกมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งหลายๆกิ่งนะครับ หลายๆตุ้มก็ มีรากทะลุนะครับ มีรากทะลุแล้วนะครับ ออกรากแล้ว แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ทางสวนได้นำกิ่งตอนนะครับ ไปลงนะครับ ถุงถุงชำตอนนี้ก็ แตกแล้วนะครับ แตกแล้วก็ต้นเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้นะครับ ทางสวนเริ่มเพิ่งจะขยายนะครับ ในเรื่องของกิ่งตอนนะครับ พอเราได้นำไปลงถุงชำแล้วเขาแตกดีครับ ติดดีนะครับ ก็ประมาณปลายเดือนกุมภานี้แหละครับ ก็จะ ขุดนะครับ ขึ้นมาชำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทางสวนเราก็จะมี อ่า สามสี่สายพันธุ์นะครับสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็จะมี บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองนะครับ เบอร์เก้านะครับ แล้วก็บงหวานเพชรน้ำผึ้งจัมเบอร์อ่าจัมโบ้นะครับ สายพันธุ์นี้จะกินหน่อสดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าลำกับหน่อเขาจะแตกต่างกันนะครับ รสชาติจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ได้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ทั้ง เข้ามาชมที่สวนนะครับ ซึ่งตอนที่เขาแตกหน่อใหม่ๆนะครับ ที่ มาช่วงจังหวะพอดีนะครับ ก็ได้ทำการ ตัด หน่อให้ทางพี่ๆได้ชิมนะครับ ถูกใจนะครับ ถูกอกถูกใจก็เลย สั่งจองกันไว้นะครับ จองกันไว้หลายๆท่านเลยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจัมโบ้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนพัฒน์สกลนคร นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวน นะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย นะครับชุด ตุ้มตอนกิ่งชุดนี้นะครับออกรากเกือบ ทั้งหมดนะครับ รากสวยเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ